สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มาอยู่กับน้องโบของเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องโบหองก็ได้มาในเวียงอีกแล้วนะคะ ก็ในช่วงโควิดนะคะ น้องโบหองก็พาพี่ FC ไป ดูในตลาดกันนะคะ ว่าจะมีคนเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะคะ ก็โควิดรอบสองนะคะ ตอนนี้ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็น ข้างหน้าตลาดนะคะ ที่จอดรถรถก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะคะพี่ๆทุกคน สงสัยคงไม่ค่อยกลัวเหมือนโควิดรอบแรกนะคะ รอบแรกนี่คือแบบคนหายหมดเลยนะคะ อันนี้คือที่หน้าตลาดนะคะพี่ๆ โอ้อันนี้เขาสร้างเป็น2ชั้น3ชั้นแล้วนะคะ วันก่อนเพิ่งสร้างไปไม่กี่ชั้นเนาะ ไม่ได้มานาน ไม่สังเกตมากกว่าไม่ได้มานานไม่ใช่ ค่ะเดี๋ยวน้องหองจะพาไป ในตลาดนะคะ โอ้เขาสร้างใหญ่มากเลยอ่ะ จะสร้างกี่ชั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ตลาดนะคะเมียวมาเซจี้นะคะ เข้าไปเลย รถติด แม่มาที่ไหน คนก็ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเหมือนปกตินะคะ ปกติคือคนจะเยอะกว่านี้หน่อยเนาะถ้ามันเป็นแบบธรรมดานะคะ ตลาดนะคะพี่ๆทุกคน คนในตลาดนะคะ ก็จะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะพี่ๆทุกคน ก็จะห่างๆหน่อยเนาะถ้าปกติเนี่ยคือจะเยอะกว่านี้มากเลยนะคะ
မိသားစုများနှင့်မိမိပတ်ဝန်းကျင်ရှိမိတ်ဆွေများရောဂါဆက်လက်ပြန့်ပွားမှုမရှိစေရန်အတွက်နီးစပ်ရာကျန်းမာရေးဌာနနှင့်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးရုံးသို့ချက်ချင်းသတင်းမှန်ပေးပို့ကြပါရန်။ကျောင်းတော်မြို့နယ်
ตรงนี้เขาก็จะขายมีดกันนะคะ เครื่องเด็กเครื่องอะไรมีหมดเนาะ เครื่องที่เขาขายแบบไม้สานอะไรแบบนี้นะคะ แถวนี้ก็จะขายแบบ มีดอะไรต่างๆเยอะมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน เครื่องปั้นดินเผานะคะ คน ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ จะห่างๆหน่อยนะคะ โอ้ทางนี้ปิดหมดเลย น้องพามาดูทางนี้นะคะเพราะว่าทางนี้เห็นเหมือนเขาปิดร้านหมดนะคะพี่ๆคน ทางนี้นะคะคือปิดเป็นแถวเลยนะคะไม่ค่อยมีคนมาเปิดนะเพราะว่าเขากลัวกันนะคะ กำลัง หาซื้อ นี่คือจอนะคะพี่ๆคน
ไม่ใช่ของมันเอามาเดียวก็
มันมีเป็นสีๆด้วยนะคะ ไม่ซื้อซะ
เตียนนะ
เต็นอ๋อเต็นดอกอะ
เออเตียนนี่อันนี้ ก็เก็บปูเลยมันได้เลยมา ทำผลตางนี้ตางทางนี้สำ
คือถ้าเขาเก็บของเขาก็มาเก็บในนี้แล้วก็ล็อกไว้นะคะ
ตอนหนุ่มก็โดนยำสีไปสีดำหนุ่มไม่
ถ้าเขาปิดตลาดก็ ล็อกไว้แล้วก็ออกไปนะคะ
ยำหน่อยดำเสียเลยเนาะ
เทียนนะคะเทียนดอกนะคะทางนี้เขาเรียกว่าเทียนดอก นี่คือต้นเงินนะคะที่ ดอกขาวๆแดงๆอันนี้นะคะถ้าเวลาเขาบวชอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้อันนี้เนาะเวลาไปทำบุญอะไรเงี้ย นี่ก็ช่วงหน้าหนาวเข้ามาแล้วนะคะก็เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็จะเป็น เสื้อกันหนาวหมดนะคะ แบบเสื้อแบบแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องบัวหองจะพา เข้าไปทางเขาขาย ผักกันนะคะตลาดผักเนาะมันจะมีเป็นที่ๆนะคะที่ตลาดหลวงเชียงตุงเนาะ ถ้าอยู่ข้างในก็จะเป็นตลาดแบบขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะแต่ถ้าออกไปข้างนอกก็จะเป็นตลาดผักนะคะ ผักเยอะมากนะคะพี่ๆทุกคน คนค่อนข้างจะห่างหน่อยนะคะ ที่น้องเลือกมาตอนที่แดดออกคือกลัวนะคะพี่ๆ <laughs> ถ้ามันอากาศร้อนมันก็ไม่ค่อยกลัว นั้นเท่าไหร่นะคะถ้าเย็นมันเสี่ยงนะคะ คนไม่ค่อยมีเลยนะคะทางนี้ เอาแม่หายไปทางไหนแล้ว อ๋อมาทางนี้ทางนี้ <laughs> ถ่ายนู่นถ่ายนี่ลืมแน่เลยนะ อันนี้ผักกาดดอกนะคะ
เนาะถ้ากันบอกกัน
มันใจเจ้ามันกัน
นี่เจ้ามาแล้วกับเพื่อน
มันใจอ่ะ
ไป
ผักกาดหมอกไงก็คือ กำลังหาซื้อผักกาดดอกนะคะพี่ทุกคน อันละ หัวหนึ่งดอกนะคะก็500 จัดนะคะนี่คือเหียงจัดนะคะ คนก็จะห่างๆหน่อยนะคะพี่ๆทุกคน ปกติแถวนี้แน่นมากเลย
จำปิ้นย่อยปีในมันเขาเขียนเสียงลาอะไรหนูมีท่าท้ายก็เนี่ย เขาอยากทั้งเกี่ยวมือตัวฉันหรอก
มา
มากันใจมีกันเลย
ของขนมนะคะแถวนี้ นี่น้องบัวหองอยากกินข้าวเกรียบนะคะคือ เจ้าของเขาหิ้วขายตามในตลาดนะคะก็เลยอยากเอาที่มันยังไม่ย่างนะคะ อันนี้เขากำลังจะพาเราไปเอา ที่อันยังไม่ย่างนะคะพี่ๆทุกคน อันนี้คือในตลาดใกล้ๆที่ยงเนอร์นะคะยงเนอร์ที่เขาทำเนื้อทำอะไรแบบนี้นะ คน ห่างหน่อยนะคะ ทางนี้ก็ปิดร้านแล้วนะคะ โอ้ไม่มีคนเลย เนี่ย
เดี๋ยวเห็นแอดเนาะอีสิเดียเทียมเนาะ
อันนี้คือข้าวเกรียบนะ ข้าวโขบ ข้าวขวบนะคะที่
เดี๋ยวใช้ไม่อันไหนแต่เต่าอะไร
เขาหิ้วแบบนี้นะคะ
เต่าก็ใหญ่มั้ยเนี่ย ใส่อะ สองสามปอกเนาะเออ
ชิกา เหนียวเนาะ
เออขี่กะกา
แน่นมากเลยนะคะติดเลยนะ
มันตีไหนแม่ผมมันตีไหนมาส่ง
ข้าวเกรียบที่ไหน ตรงนี้ก็ แผ่นละ100 จาร์ดนะคะพี่ อาหารแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ข้าวกรวบนะคะ
นี่ปลาทูนะขยะ
ซื้อ อยากเอาปลาทู
อยากกว่านี้รู้
ซื้อปลาทู อันนี้ปลาเหนาไอ้กะ
นี่ปลาเหนาเกินนี่ปลา
อันนี้ก็ปลาเหนาแม่เนี่ย เนาะปลาเหนามันเนาะ
เหนามัดอะไรนี่จะใส่แข้งเลย
อันนั้นสัตว์ลงเดืองไว้
นี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่เฮียปลาทูนะเข็งนี่นะ
อันนี้เฮงหะ นั่นเฮงสอง
อันนี้ไกลๆเห็นสองอ่ะตังนี้กาตังนี้กาเห็นสองอ่ะ
อันนี้
เออนี่ก็เยาเนี่ยเอาเขียงเดียวกันแหละ
เฮง 1,500 จาร์ดนะคะ อันนั้นเฮงสองค่ะ
ตุ้มโป้ลงนี่เนาะ
เราจะซื้อไปกินอะไรนะไปทำข้าวเส้นปลาทูกินกันนะคะ
เป็นหัวงอน่ะนะ
อยากกิน <laughs> เจ้าไหน
เอาไหน
เอาหัวงอเนี่ย หัวงอนี่พอที่มัน
นี่เป็นหัวงอว่ะอันไหนมันเป็นหัวงอว่ะ
เอาเนี่ย
ตัวมันโป้ลงหน่อยๆอ่ะเนาะ
นี่กำลังซื้อ ผักอันนี้นะคะ
นุ่งเสีย
ผักสลัดนะคะ
มันกำเนี่ยมันก็บ่แฮปปี้อ่ะวะเนี่ย
ไปสักสอง
กำเนี่ยบ่แฮปปี้อ่ะวะเนี่ยว่าจังได๋
อันเนาะ หนึ่งมัดก็200 จาร์ดนะคะ มัด2 ปากเลยอะ
3 ปากว่ะ
อ๋อ
สองปากนี่
สองมัด 3 ปากนะคะ3 ปากจาร์ดนี่
สองปากเนี่ย มีใบปากก็ไม่มีตรง
มันไม่ค่อยมีเลยนะคะ นี่เรากำลังเอาพริกนะคะ พริกสดมากเลยนะคะใส่นี่เลย
มันหอมใช่ไหมนะ มันสั่งมันขายน้ำหมูตัวนึงไป
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือ ปกติจะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวนี้ ปิดหมดแล้วนะคะ ถึงบางคนที่เขาเปิดอยู่ก็เขาไม่ให้นั่งนะคะ ที่นี่ก็ไม่มี ขายอะไรแล้วนะคะปิดหมดนะคะพี่ ร้านทางไหนก็ ไม่ค่อยมี คนขายแล้วนะคะ
นี่อันนี้ตัวที่นอกกาดไปก็นั่นนี่
หาข้าว ขนมบีบ
เออมีนี่ก็น้ำดีป่ะเจียงอันนี้
ไม่มีเนาะตอนนี้เรากำลังหาข้าวเส้นนะคะ
ก็สวยกันนี่
นี่หนึ่ง
เห็ดแคบแคบคำเดียวอะ
เข่งหนึ่งนะคะนี่
นึงอ่ะ
เดี๋ยวเปิ่นมีเนี่ยเนาะ
ถ้าเป็นนึ่งตัวเนี่ย
เป็นอันเก่า
นี่ก็ไม่ใส่ฉีกมันนี่ก็กันนะ
เหมือนอะไรอ่ะ
อ๋อ
เตากับเบิ้ลไปจ้า
นี่คือเป็นอันเก่าที่เขาเก็บเอาไว้นะคะ
เอาปากตัวยาวก็เก็บนี่ก็ได้
นี่ไง เทียบเทียบเทียบถึงว่าค่ะ
<laughs>
ที่เขาเก็บเนี่ย
เก็บอันเน่า
เอา
นี่กำลังทอดปลาทูอยู่นะคะ หลังจาก กลับตลาดมานะคะ
นะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ
มาเปิด
อันนี้ คือ ผักนะคะ <laughs> ผักสลัดนะคะที่ซื้อที่ตลาดมานะคะ ก็จะมากิน เมี่ยงปลาทูกันนะคะ วันนี้ก็ได้ไปตลาดนะคะ โอ้พริกมันยั่วมากเลยนะคะพี่ทุน <laughs> แม่ไปไหนแม่ นี่วุ้นเส้นนะคะเฮ้ยไม่ใช่วุ้นเนาะเขาเรียกว่าไอ้ทั้งเหรอ
เขาเช่น
ข้าวเซนบีบ
มี
นะคะ แล้วก็อันนี้คือ ปลาทูนะคะ ที่ทอดเมื่อตะกี้นะคะ หอมมากเลยนะคะ มาค่ะพี่ๆทุกคนมากินด้วยกันนะคะ เฮ้ยน้ำลายไหล <laughs> โอ้ยอยากกินมากๆเลย นี่พี่สาวกำลังกินอยู่นะ <laughs> มาเลยมาเลย มาค่ะพี่ๆทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่า เขากินกันแบบนี้ไหมเนาะแต่ที่น้องเขาจะกินแบบนี้นะคะ <laughs> สลัดเนาะ โอ้โห <laughs> ใหญ่มากเลยอะ <laughs> หยุดขำไม่ได้เลยอ่ะ หวานเลยนะคะ กินได้ปะ
เห็นไหม
แม่ไม่ชอบกินนะคะแม่ไม่อะไรอะแบบอะไรนะ หมูซึนเขากินทั้งก็อันนั้นก็ไม่จะกินนะ หมูซึนเป็นอัน หมูกระทะเนาะ หมูกระทะแม่ก็ไม่ชอบกินนะคะของอร่อยอร่อยแม่ไม่ชอบกิน
อึบแกะจริง
นี่ อึ๊บเกอะ โอเคมากินกันนะคะ มากินเมี่ยงปลาทูค่ะ
ๆมุกที่ของน้อยเนาะ
เขาเรียกเขามาใหม่ แต่พูดตัว
จะกินกับข้าวเหรอ พ่อจะกินกับข้าวนะคะปลาทูเขาไม่กินเมี่ยงปลาทู กิน กินอยู่แต่มันไม่ค่อยเหมือนข้าวนะคะ
ก็เหมือนเขา
กินเขาหนูกินข้าวจอมเนี่ย ผักสลัด หมัดในสองปาก สามปากสองหมัด สตาร์ไม้หมอกหาปากนั่นหรอ ใจมือ
ก็ดีกว่าขึ้นเชียว
มาพริก
อืม
พริกยั่วๆอะ
อืม
ใส่ข้าวตาปลาเนี่ย นี่ปลาปลา
อืม
ปลาทูหัวผมอ่ะ
ผมเอาข้าวเหนียวมา
กินได้ปะเจ๊
ฮะ
เออ อืม
หวานเจ๋ให้มันกิน
อืม
พริกมันเป็นโค้ยอะว่ามันเป็นโค้ยอะกินน้ำเขียว
แซ่บมาก
อืม
เอา
หนูอู้เนี่ยนะ
ไหน
เนี่ย
มีข้าวหวานนะ
ในโมงหัว
อันนี้ ใจในมอนะนี่
ใจท้องพ่อไม่พ่อ
เขามีในหม้อเป็นของเขาเลยกัน กินมันเปิดนี่อ่ะ
เนี่ย
เป็นคำโตๆ เลยนะคะพี่ๆ ทุกคน พริกมันอร่อยมาก กินก็ขยาก <laughs> มันจะกินยั่วๆ แบบอะไรนะ ในคลิปที่เขาทำกินยั่วๆ กัน น้องทำไม่เป็น <laughs> โอ้ พริกมันแซ่บมากเลยค่ะพี่ๆ ทุกคน นานๆ กินทีนึงค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ชอบกินอะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ทำกินกันนะคะ
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ